Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me.
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชเอม คำฟูนะครับ หมู่ที่ 1บ้านไร่ใต้ตำบลทรงธรรมนะครับ ผมก็ได้ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผมได้ไปอบรมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ที่มาทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ส่วนไอ้ ที่ได้ความรู้มานะครับ ก็ได้ทำปลูกนะครับ จะมีสระสองสระนะครับ คือเลี้ยงปลาและเลี้ยงไก่นะครับ และจะมีข้าวนะครับคลองไส้ไก่นะครับ และต้นไม้สูงนะครับ ต้นไม้ และห่มดินนะครับ ก็ได้ทำ ร่วมปีกว่าๆแล้วนะครับ สำหรับ นายชเอม คำฟูนะครับที่ได้ปฏิบัติมานะครับ และขอขอบคุณนะครับ ก็โดยเฉพาะเลยนะครับ คือในหลวงนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ต่อยอดมาให้รัชกาลที่ 10 นะครับ ที่ให้กับประชาชนที่ได้ มาทำโครงการโคกหนองนาโมเดล เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเขานะครับ คือปลูกเองกินเองนะครับ ก็มีสารพัดนะครับ จะมีปลาหรือมะเขือนะครับ เราก็ปลูกครบเลยนะครับสวนครัวนะครับ อีก 3-4 ปีนะครับ เราก็จะได้กินพืชผลจะเป็นมะยงชิดน้อยนานะครับ ส้มนะครับ เราก็มีครบนะครับ อีก ประมาณ 4-5 ปีนี้เราก็ได้ พืชผลกันแล้วนะครับพ่อทรงธรรมเรานะครับที่ เราทำโคกหนองนาโมเดลร่วมกันนะครับ ที่ ได้แบ่งปันกันนะครับ เอามือกันนะครับ และเอาแรงกันนะครับ คือ ได้มาแลกเปลี่ยนกัน ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน โดยเฉพาะตำบลทรงธรรมของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
I need you, Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl.